เสียงอ่านความรู้พระไตรปิฎกเบื้องต้น อี พี ที่สาม ในหัวข้อเรื่อง จากพระธรรมวินัยสู่พระไตรปิฎก จากบทพระธรรมคุณที่มีอยู่ในพระสูตรหลายสูตรเช่น ทชคสูตร ที่แสดงไว้อย่างชัดเจนว่า สวากขาโตภควตาธัมโม ซึ่งแปลว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว จะเห็นได้ว่าคำว่าพระธรรมในที่นี้ หมายรวมเอาทั้งพระธรรมและพระวินัย ที่พระองค์ทรงตรัสและบัญญัติไว้ทั้งหมด หรือคำที่ให้อุปสมบทแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาว่า สวากขาโต ธัมโม พรัหมจริยะ จารถะ สมะทุกขะ อนุตตกิริยายะ ซึ่งแปลว่า ธรรมที่เรากล่าวไว้ดีแล้ว ท่านทั้งหลายจงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ คำว่าธรรมในที่นี้จึงหมายเอาทั้งพระวินัยที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ และพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้นั่นเอง